อ่ามา ตำส้มตำกับยายวันนี้ ยายไม่ได้ออกไปนา วันนี้ยายไม่ได้ออกไปนา
มันบักหุ่งคืออ่อนดีใช่ปะ
มะฮุ่งต้นนาบ้านนี่วะ
เออ
อ่า มะละกอไม่ได้ซื้อเลยนะทุกคน
อยากได้ไปปิดเอา
เอออยากได้ไปปิดเอา อัน มากอันนั้นเดี๋ยวปิดแล้วบ่
ยัง
มาคือค่าย นี่เดี๋ยวยายจะสับสับเฉาะเฉาะ วันนี้จะกินส้มตำกับยาย เพราะว่าของตาตากับนาแตแต่ก่อนยายออกไปนาเป็นเพื่อนนาแตเดี๋ยวนี้ตาไปเป็นเพื่อนได้แล้ว มันห่อนไว้อยู่เทียงนา
เจ็บเอว
เจ็บเอว นี่ยายอยู่บ้าน ไปแล้วทางมันถนนมันลำบากไง
ฝน
นั่งมอเตอร์ไซค์มันทิกๆไปมันปวดเอว
ฝนตกมาแห้ง
เออ บางทีไปแล้วมันฝนตกมันลำบากนี่ตะนาแตมีเพื่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปเก็บหมักเครือคายหมักอึก วันนี้จะตำส้มตำค่ะ ถากินถากินของนาแตกับตาซื้อออกไปแล้ว
อันมื้อนี้คิดว่าอยู่เด้คิดว่าคือสิ อยากตำบักหุ่ง
อยาก <laughs> เดี๋ยวไปเก็บหมักเครือข่ายก่อน นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะไป
หวานบักหุ่งหวานหวาน
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตำก่อนเด้อนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินตำไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะ แต่ว่าพอดีใช่ไหมยาย ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่นะกับกับเผ็ดอยู่แต่ว่าพอดี นี่กับปลาแห้ง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะที่ส่งปลาแห้งมาให้ ขอยังไม่ทันกิน <laughs> แต่ก็แบ่งให้หลานชายด้วย
ข่อยเบิดแล้ว
ยังเบิดบ่
ยังน้อย ยังน้อย
ขอยังไม่ทันได้เอ็ดกินเดี๋ยวค่อยแบ่งเรามาครับ ว่ามันเห็นอยู่
เงินยังไป
มัน เห็นอยู่ฮะมันคนละ เอาคอยนึกว่าคอยสต็อป <laughs> คอยปิ่นหน้ากล้อง เอฟ ซี แต่ละเป็นวิน มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวกินตำบักหุ่ง นี่โอ้ย พี่แตงกินข้าวค่ะ
ตำมะละกอค่ะ
แต่ถ้าก็ขบุญบ่ มาเด้อกินข้าว กับส้มตำ อร่อย บ่ได้ย่องเจ้าของดอก
<laughs>
มันแซ่บอีหลี มันกับหอมใบเลื่อยนี่นี่นี่หอมหอมใบเลื่อย
หอมเปรย์
หอมเปรย์ แซ่บอยู่ คืออยากพร้อมนั่นนะ เมื่อวานนี้ เมื่อเมื่อวานนี้ก็เจ๋งบอกให้ตำให้กินอยู่
มันเป็นน้ำมือคืออยากเนาะ
อืม เลิกเรียนมาแล้วก็เจ๋งบอกให้ตำส้มตำให้กินอยู่ ว่าแม่ขาดว่ะ
เบิดกำลังใจเลยเนาะ กินข้าวกันทานนี่
เมื่อวานมันมีกับข้าวแล้วไงซื้อลาบเป็ดไปแล้ว ใบขิง กินใบขิงนี่กินกับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
บ่แม่นจะเป็นยาซื่อได้
เออมัน มันบ่อืดท้องพร้อมเด้ หนึ่งทานหนึ่งทานหนึ่งถึงบ่ข้าวเหนียว ไม่ข้าวเย็นพร้อมบ่
บ่มีประโยชน์
ข้าวเหนียวแห้ง
หอมไปยัง
แทบแทบจะไม่ได้ซื้อเลยอาหารอาหารคาบนี่แทบจะไม่ได้ซื้อยังเลย
หอมไปยังก็ตอนนี้ก็เก็บมากินอยู่เนาะ
อืม
แต่มัน
แต่ก่อน แต่ก่อนสมัยเลิกเรียนน่ะ
อืม
อันผักหอมเปรย์ไงน้ำกับบ่ทันบักฮุงไงน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ตำตำมัน ตำน้ำจุ่มกะหอมปี
<laughs>
แต่กินบ่มีบ่มีอันแนวกลับหลายเด้
อืม มื้อเช้ายำมากินหิน
อืม
มันบ่แม่นบ่มีแนวกับหลายดอก แต่ก่อนลูกหลาย แต่ก่อนลูกหลายอันมื้อนี้ก็กินตอนเช้าตอนเที่ยงเขากำลังเป็นวัยรุ่น
แม่น
คือคือกันกับก๋วยเจ๋งเนี่ย กินบาดนี้วัยกำลังกิน อันนี้ยังก็บ่บ่ย่างแล้วสมมุติว่าเด็ดผักหอมเปรย์แบบจังซี่ก็ ห่วยมันก็บ่ปงนำทุกวินาทีแล้วเนาะ
ผู้นี้มาเก็บกับผู้นี้มาเก็บ
เออ หมู่ลูกผู้นี้ก็กินอันนี้หมู่ลูกผู้นี้ก็กินอันนี้ อันนี้อิหยัง
แต่ว่าเพิ่นก็แต่โบราณมันก็บ่บ่มักปลูกกะดักกะดอเดะมันเกิดแล้วก็เพียรเอาซะ
สิคัดสิสอกันอยู่อย่างนี้ มักปลูกหยังของเจ้าอยู่อั่นอยู่สวนกล้วยนั่นเด้มันก็เป็นดอกออก ก็โลนกับ เป็นนั่นเป็นต้นไปเรื่อยๆอยู่
เอาไหมเนาะ
อืม
ก็ต้องซอยมันยาว แล้วกินมันพันธุ์โบราณมันบ่ยาวเลย
อืม ข้อยลืมลงมาเอาไปใส่ป่นแมงครับ
อืม
แมงครับเก้าตัว
อ้าวก็ยังว่ามื้อหนึ่งอะนอนอยู่บ่เห็นบ่แม่ว่า หาขุดจิหลอมาป่นบ่
เนาะ
อืม
อืม เมื่อวานนี่ข้อยเห็นยายลำไพไปหาคุจิรอเด้
อืมเก้าตัวสิบตัว
อืม
มันบ่แม่นว่าเป็นยามเดะแต่ข้าฝนตกมาก็มีเลยนะ กว่าจิหลอ
บ่แม่น กับอัน บ่มันมันเป็นปีกแข็งเหรอละว่า
อืม
มันเป็นตัวใหญ่แต่กี้เป็นตัวบ่ใหญ่
เราค่อยมัน ค่อยมันมีปีกอันนี้แห้งแซ่บ
เขาบ่อยากกินตัวตัวแข็งๆอะ จังว่าจักมื้อสิชวนยายไปตลาดอัน นครพนม
หาหากิโล
หาจิรออันบ่ได้หาขุดเด้
<laughs>
ข้อยไปเห็นอยู่ในตลาดพุ่นน่ะเขาเอาขวมมาจากฝั่งลาวเนาะ มันสิมีตลาดมันจะมีตลาด อิหยังก็ตลาดเช้าคือจั่งอัน
อินโดจีน
เตางอยนี่ล่ะ
อะไรอินโดจีนเหรอ
บ่บ่อินโดจีนมุก
เนาะ
เราต้องไปตั้งแต่เช้าๆ
โอ้ไอ้ละมหันน่ะบ่
อืม
อืมอืมอืม วันอังคารเนาะ
วันจันทร์
วันจันทร์บ่
อืม
ถามมาหามื้อนี้มันบ่
ถามแล้ว
เนาะ
อืมเพิ่น <laughs> เพิ่นบอกแล้ว
วันจันทร์ก็วันศุกร์ว่าหมอแม่
จักบ่รู้ มันมีของ ขายจากฝั่งลาวเอามาขาย เขาเจ้า ขี่เรือเอาใส่เรือมาขาย
เขามาแม่งเลยก็ แม่งกระดิ่งก็ไตยาวนี่ยาวนี่เลยอ่ะ
ข้อยข้อยสะออนอันปูแดง ข้อยซื้อปูแดงเบิดเท่าใดน้อมื้อน่ะเอามาเลี้ยง
ตายเบิด
เอ่อตายเบิด
เนี่ยเราไม่เคยเลี้ยงเนาะ
อืม แต่ว่าไข่มันน่ะเท่อหน่วยบักตำไต้นี่ล่ะเออเป็นเป็นตาเลี้ยงอยู่เดะ คันไปบัดนี้บ่ซื้อมาเลี้ยงดอก
ซื้อมาเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงของเองเนี่ย
ซื้อมากินเลย อืม ซื้อมาเลี้ยงเจ้าของเลย
นั่นน่ะ
มันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเป็น
ของของมาไอ
ของธรรมชาติ
อาหารพื้นบ้านของธรรมชาติเนี่ยเยอะ นี่ มันเป็นของบ้านๆเนี่ยเนาะ แต่มันมาจากฝั่งลาว
แต่มาหน่อยมันยังเอามาขาย
เออมือนั่นน่ะ
หลายมื้ออยู่นะบ่เห็น
กะ อิหยังเนาะ คือจังราคาก็บ่แพงปานใดเดะ ก็ยังขายเมืองก็ยังตัวหาร้อย
อืมหาร้อย หาร้อยก็ขนปุ๋ยออกเลยมื้อน่ะ
อืม ขนาดเราไปสวยเลยเด้มื้อนั้น
เหลือจั่งสิเลิกแล้ว
อืม
ของเพิ่นตันจังหันเนี่ยจั่งได้ไปเนาะ
เดี๋ยววันหลังจะพายายไป ไปตั้งแต่ ตีสี่ ตีสี่ตีห้าไป ประมาณชั่วโมงนึงก็ถึง ไม่งั้นก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอก ไปสะออนยังอ่ะสะออนปลาแดกกับปลานั่น
เนาะ
อืม หลายครับ
ปลาแดกแค่ก็ตำบักหุ่งแซ่บอยู่หั้นอยู่หั้นเขาผู้แนะนำก็ได้
จักเขาเอิ้นว่าตลาดอีหยังข้อยก็บ่รู้ ไม่รู้เขาเรียกตลาดอะไรนะคะ มันจะมีทุกวันจันทร์ ทุกเช้าวันจันทร์ มันเป็นตลาดเช้า อยู่นครพนม
ถามล่วงหน้ามึงตลาดหยังล่วงหน้า
ว่าเราหอดบ่ตอบ
<laughs> สุดยอดเลย
เพราะว่าแต่ก่อนนี่น้องน้องของยายเนาะไป บวชอยู่จำพรรษาที่วัดนั้น วัดอะไรนะ
วัดป่า วัดป่าเนาะ วัดป่าอยู่ขึ้นชื่อวัดป่าอยู่วัด
เพิ่นชื่อวัดป่าอยู่แต่ว่าเป็น มันอยู่ติด อยู่ติดกับวัดไอ้ พระธาตุพนม อืม ฮะ เฮาอยู่ไกลร้านอาหารก็ดีจั่งซี้ตั่วนี่ กินเพลง อั่น กินข้าวพร้อมกับเพลง
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งแซ่บๆ จบคลิปก่อนสิไปกินอีก เล่มข่อยมักเล่ม ขอบคุณค่ะ